นี่คือผลงานที่2ปีที่แล้วที่เรามานั่งฟังแถลงข่าว
ใช่ค่ะ
ตอนนี้โตเป็นตัวเป็นตน2ขวบพอดีเป๊ะเลยค่ะนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มาอีกหนึ่งหน่อค่ะ แต่ก็ต้องขออนุญาตครับอ๋อครับ
เออ
ขอบคุณครับ
กลับมาจากไหนนะ
ต้องมาอีกหนึ่งหน่อค่ะ คือเนื่องจากว่า แต่ช่วงนี้มีไอกรนกับ ไข้หวัดใหญ่ระบาดเนาะ ก็เลยต้องให้น้องอยู่ในตู้อยู่เนอร์เซอรี่อะค่ะ ยังไงเดี๋ยวนักข่าวไปเจอได้นะคะ หลังแถลงข่าวนะคะ ไปเจอน้องๆได้ แต่เพียงแต่ว่าวันนี้ก็จะมีคุณหมออีกหนึ่งท่านนะคะ ที่มาพูดคุยกัน ขออนุญาตคุณหมอแนะนำชื่อและนามสกุลเลยค่ะ
สวัสดีครับผมนายแพทย์วิทิต อรรถเวชกุลนะครับกรรมการผู้จัดการ โรงพยาบาลปิยเวช นะครับ
ค่ะ
เดิมทีเดียวก็ <coughs> ผู้ที่จะมาร่วม ชี้แจงแถลงข่าวเนี่ย คือนายแพทย์ สุริศซึ่งเป็นผู้ดูแล คุณบุ๋มโดยเฉพาะนะครับในการคลอดทั้งสองท้องเนี่ยนะครับ ก็วันนี้ท่านติดภารกิจนะครับผมจึง
อันนี้ติด
รับมาทำหน้าที่ช่วยชี้แจงครับ
ค่ะ ก็ ค่ะ ผ่าคลอดค่ะ
ออกทางนี้ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าผ่ามาตั้งแต่อันดามันแล้วค่ะ ค่ะ ก็เลยต้องผ่ายาว แต่ทีนี้เนี่ยสำหรับท้องนี้ก็ ไม่ได้ประกาศเหมือนคนนี้นะคะ ที่วันจันทร์ประกาศแล้วอาคารคลอดอะค่ะ คงไม่ขนาดนั้นนะคะ ก็จะมี ในส่วนของน้องอาเธอร์ประกาศตั้งแต่ตอนท้องกับ5เดือนเนาะ แต่หลังจากนั้นก็จะ <laughs> ลงพื้นที่อย่างที่ทุกคนเห็นกันค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีสถานการณ์แบบนั้นในช่วงของแม่สายนะคะ ก็ลงพื้นที่อย่างที่ทุกคนทราบ แล้วก็แต่ก็ปลอดภัยรอดปลอดภัยเนาะ ไม่ได้คลอดที่แม่สายนะคะ กลับมาคลอดกรุงเทพ แต่จริงๆเลิกคลอดจริงๆคือ1ธันวาคมค่ะที่วางไว้ค่ะ แต่เพียงแต่ว่าไม่รู้ยังไงค่ะ คืนนั้นกระโดดเต้นตามอเล็กซ์เนี่ยแหละค่ะ ค่ะ 4ทุ่มได้เรื่องเลยค่ะ น้ำเดินค่ะ
มาเลย
ค่ะ
<laughs> มาเลย
ค่ะ ก็อเล็กเขาสายแดนนะคะ ก็เข้าใจ ค่ะ ก็กระโดดตาม กระโดดตามแค่นั้นเองค่ะ แต่ก็4ทุ่มค่ะ น้ำเริ่มเดิน แต่เราก็ยังรู้สึกแบบ ไม่ใช่มั้ง อะไรอย่างเงี้ย ยังเข้าข้างตัวเองนิดนึงนะคะ ไม่ใช่มั้ง 5ทุ่มอีกรอบนึง แต่มันก็ออกมานิดเดียวนะคะ แล้วก็ตีสอง ตีสี่ ตีห้า ตอนเช้าก็เลยไปถ่ายโฆษณา ค่ะ หลายคนที่ถามว่าทำไมเข้าห้องคลอดหน้าเต็มขนาดนั้น เนื่องจากว่าดิฉันไปถ่ายโฆษณาก่อนค่ะ
อ๋อเมคอัพก็เลยเต็ม
ใช่เมคอัพก็เลยเต็มขนตาเป็นแผงอย่างที่เห็นนะคะ ไม่ได้แบบว่าโอ้แต่งหน้าคลอดเพราะเป็นดาราอะไรอย่างนั้น ไม่ใช่ คือจริงๆแล้วไปถ่ายโฆษณาก่อน แล้วก็ได้โทรหาคุณหมอรุ่งทิพย์ที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ คุณหมอรุ่งทิพย์ก็เลยบอกว่ามาเลยได้ไหม บอกว่าหนูถ่ายโฆษณาอยู่ ก็คุณหมอก็บอกว่างั้นเสร็จกี่โมง ก็เสร็จปุ๊บก็ วิ่งค่ะ มาที่โรงพยาบาล พอขึ้นขายอย่างก็ได้ผลเลยค่ะ คุณหมอบอกน้ำเดินแล้วครับ ต้องผ่าคลอดวันนี้ เราก็ ตายแล้ววันนี้เลยเหรอแล้วยังไงของเตรียมคลอดยังไม่ได้จัดการเพราะว่าจริงๆแล้วใจอ่ะตั้งใจคือเคลียร์งานทุกอย่างในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ สัปดาห์ต่อไปก็ค่อยเคลียร์ตัวเองค่ะเพื่อเตรียมคลอดเตรียมกระเป๋าเตรียมตัดเล็บทำผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยค่ะเพราะว่าพอถึงโรงพยาบาลปุ๊บคุณหมอก็ให้เตรียมตัวคลอดเลยค่ะแล้วก็เราก็ถามคุณหมอว่าแล้วยังไงจะผ่าคลอดกี่โมง คุณหมอบอกว่าประมาณ 6 โมงเย็น ประมาณ 6 โมงเย็นแล้วก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นหนูไปตกมันบันเทิงก่อนได้ไหม ค่ะเพราะรายการมี 4 โมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะค่ะ คุณหมอครับรายการมี 4 โมงเย็นแล้วผมก็โทรหาน้องกิฟตกมันบันเทิงบอกว่า เดี๋ยวแม่วิ่งไปกิฟตะโกนไม่ต้องมาเลยแม่อย่างเงี้ยแหละค่ะก็คุณหมอก็บอกว่าจริงๆแล้วคือถ้าเกิดเหตุในรูปที่ผมบอกว่าวันนี้คลอดนะคะแล้วผมนอนอยู่บนเตียงแล้วก็มีสายคาดท้องอะค่ะอันนั้นคือตัวมอนิเตอร์วัดการบีบตัวของมดลูกในนั้นกราฟขึ้นดิ่งสูงแล้วค่ะแต่เพียงแต่ว่าดิฉันไม่รู้สึกปวดเลย ก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะไปทำรายการต่อได้
แต่สุดท้ายก็ทีมงานไม่ไป
ค่ะ คุณหมอไม่ให้ไปอยู่แล้วค่ะเพราะว่ากราฟตีพุ่งขนาดนั้นนะคะค่ะก็คุณหมอก็เป็นโจ๊กอะไรขำๆกันมากกว่าค่ะเพียงแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าปิยเวชกับช่องเก้าไม่ไกลกัน15
คุณหมอก็ไม่ไป
นาทีหนูก็ถึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ทางคุณหมอบอกว่าแล้วถ้ามันบีบตัวหนักในรายการจะทำไงแบบ
ระหว่างทาง
กำลังสวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ตรงไปประเทศแล้ว
อ้วกออกมาเลย
คงจะ มีประเด็นเยอะกว่านี้สำหรับนักข่าวนะคะก็
เห็นโพสต์แซวน้องว่าไม่รอเลยนะรีบเลย
ไม่รอแม่นะเออ
ใช่รีบค่ะก็10 วันเท่านั้นเองค่ะก็จะถึงกำหนดคลอดแล้วอุตส่าห์มีหาฤกษ์หายามอย่างดีเวลาอย่างดีเลยค่ะไม่สนค่ะเอาเวลาตัวเองเฉยเลยค่ะก็ได้คลอดประมาณ 6:30 ประมาณช่วงเวลานั้นค่ะก็ น้องก็ออกมา ตอน 6:30แต่ถ้าค่อนข้างจะยากหน่อยค่ะเพราะว่าเป็นถ้าเอาขาลง
อ๋อ
เอาใช่เอาเท้าลงใช่ไหม
ครับ
เท้าก้นเขาเรียกท่าก้นถ้าคุณหมอต้องให้คุณหมออธิบายค่ะก็เลยขลุกขลักนิดนึงค่ะในห้องคลอดค่ะ เชิญคุณหมอ
เป็นยังไงบ้าง
ครับก็ปกติ การคลอดทั่วๆไปส่วนมากก็จะเป็นเอาเด็กจะเอาศีรษะลงนะครับแต่ท่าน ของน้อง
อาเธอร์
อาเธอร์เนี่ยก็จะเป็น
ค่ะ
หันทางก้นลงนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเป็นการคลอดแบบธรรมชาติเนี่ย แบบปกติก็
ก็จะ
จะต้องระวังนิดหนึ่งแต่บังเอิญอันนี้เป็นการผ่าคลอดนะครับก็ยังขลุกขลักนิดหน่อยครับเนื่องจากเป็นท่าก้น
ค่ะก็ใช้เวลาเยอะนิดนึงค่ะปกติคุณหมอชวลิตก็จะแบบแป๊บเดียว เสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นั่นก็6 นาทีกว่าจะเอาน้องออกมาได้ ใช่ค่ะแล้วก็มีรอยที่ขานิดหน่อยตามปกติค่ะตามปกติของการงัดเด็กออกมา ค่ะเพราะตัวเขายาวค่ะ50 เซน
กี่กิโลนะแม่
2 โล
2 โล 8
ค่ะ
2,800 กรัมโดยประมาณ
ค่ะ
แต่ทุกอย่างก็โอเคใช่ไหมสุขภาพคุณแม่คุณลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะแต่ ที่นอนโรงพยาบาลหลายวันหลายคนก็ตกใจอยู่นะคะว่าปนัดดาเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงแตกต่างจากตอนอเล็กซ์นะคะ
ค่ะ
เพราะตอนอเล็กซ์3 วันดิฉันก็ไปทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วก็อย่างอาเธอร์ก็ไม่ได้ต่างนะคะเพราะว่า เมื่อวันก่อนก็จัดรายการไปแล้วนะคะออนไลน์นะคะจัดรายการ บนเตียงเนี่ยแหละค่ะก็ทำงานได้นะคะเพียงแต่ว่าแล้วถ่ายโฆษณาในโรงพยาบาลไปแล้วนะคะค่ะก็ทำงานตามได้ตามปกติของดิฉันเนี่ยแหละเพียงแต่ว่า ครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเรามีการเลาะผังผืดเพิ่มขึ้นค่ะคุณหมอเก็บงานเนี้ยบค่ะ
อืม
ค่ะแล้วเพื่อความงามดิฉันก็เลยยอมค่ะ
พังผืดในบริเวณ
บริเวณหน้าท้องแผลเก่าเพราะว่าเราเพิ่งผ่าอเล็กซ์มาค่ะก็เลยแบบหมอจัดเลย
อ่า
คุณหมอก็เลยจัดให้
เอาให้เนียน
เอาให้เนียนเอาให้สวยค่ะเพื่อความงาม
ก็คือ น่าจะเขาเรียกว่าอะไรปิดหูยัง
ปิดอู่ไหมแม่สรุป
คุณหมอ เรา
เอา
อันนั้นตบตาตบตา
มองหน้าแล้วมองหน้าแล้ว
ตบตาโอเค
อ่ะ
โอเคคือ
โอเคหนึ่งสองสาม
โอเคคือสามรอบ
โอเคพี่
กี่คน
ขออีกสาม
ไม่ต้องบอกกันว่าจริงๆถ้ามีอีกก็เอาแต่ว่า
โอ้
<laughs> อันนี้
โห
พูดเล่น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 เนื่องด้วยวัย
คนลุกเลย
ค่ะ
แล้วก็ ด้วยงานด้วยแล้วก็หลายๆอย่างภารกิจหลักก็ยังเยอะอยู่ครับนั่นก็น่าจะพักก่อน
ค่ะ
พักก่อนนี่คือ
พัก
แล้วก่อนนี่คือ
พักใครคะ
พักก่อน <laughs> น่าจะพักยาวๆพักแม่เขา
พักถาวรหรือว่าพักชั่วคราว
อ๋อ
<laughs> ไม่ละครับก็คงคิดว่าน่าจะเป็น
น่ากลัว
ท้องสุดท้าย
อืม
ท้อง
อันนี้คือตกลงกันทั้งคู่แล้วเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำหมันนะครับ
ไม่ทำหมัน
เอา
พี่บุ๋มมองพี่บุ๋มมองหลายรอบแล้ว
ก็คือ
<laughs>
ไม่ทำหมันนี่มันมีโอกาสนะแม่
ร้อนเลย
นะแม่นะ
ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงครับแม่
แม่ว่าไงคะ
เฮ้ย เขาไม่ได้เป็นคนท้องอะเนาะ <laughs> แต่เขาเป็นคนเลี้ยงคือข้อดีตรงเนี้ยตรงที่เขาไม่ได้ทิ้งให้เราทำทุกอย่างอยู่คนเดียว ทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะ อย่างอเล็กซ์เนี่ยคือคุณพ่อดูแลดีมาก แล้วก็เราก็เลยได้ทำงานลงพื้นที่ได้เต็มที่อย่างที่เราต้องการอะไรเงี้ยค่ะ ก็ เลยทำให้เรารู้สึกว่าภาระการมีลูกไม่ได้อยู่ที่เราคนเดียว ค่ะ คือเขาดูแลลูกได้ดีมาก เราก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีแล้วมัน happy อย่างเงี้ยโอเค ก็โอเคค่ะ
ก็ขอแค่9 เดือนนะครับเขาท้องแค่9 เดือนแต่ของเราอีก10 กว่าปี
ใช่เพราะเราท้องไง9 เดือนใช่ไหมแต่เขา 10 กว่าปีในการดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เออค่ะ
ถามถึงเรื่องชื่อน้อง น้อง
อา
ค่ะ
อาเธอร์แล้วก็ชื่อจริงมี
เธอร์
ค่ะ
ความหมายมีอะไรยังไงบ้าง
มาจากอาทิตย์ แล้วก็ชื่อคุณพ่อเขาพอมาอเล็กซ์เนี่ยก็คือ เป็น King อเล็กซานเดอร์แล้วก็มาเราก็เลยไหนๆก็มี King มาแล้วเนี่ยก็เลยคิดว่าเป็น King อาร์เธอร์ไปอีกคนหนึ่งเนี้ยค่ะให้ตีกันให้บ้านพังกันไปเลยค่ะ
มีแต่ มีแต่พระราชามาทั้งนั้นเลย
มีแต่พระราชามาอยู่ตีกันในบ้านอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะสนุกขี่ม้าฟันดาบกันไปในบ้านค่ะก็เลยเป็น King อาร์เธอร์ตามมาค่ะค่ะ ถ้ามีอีกก็ตรงเป็นชื่อกษัตริย์ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วล่ะไม่มีแล้วไม่ไหว ค่ะ
แต่ใจแม่ก็คือน่าจะพอแล้วเนาะ
พี่
พอค่ะส่วนชื่อจริงเนี่ยส่วนชื่อจริงก็จะเป็นคุณพ่อเป็นหน้าที่คุณพ่อในการหาของชื่อเล่นจะเป็นคุณแม่ ค่ะ
ก็จริงๆเอาชื่อจริงเอาตามวันนะฮะตามวันก็ดูเลิกมาก็เป็นตามวันมาแล้วก็เป็น
ค่ะ
พ้องรูปด้วยออ่างกันมาตลอดนะครับก็เลย เป็น
ออ่างบ้านออ่าง
ใช่เป็นบ้านออ่างเหมือนกันครับ
เป็นเราอ่ะ
ค่ะ
มีความหมายว่ายังไงบ้างคะชื่อจริง
อติวิทย์แปลว่านักปราชญ์ค่ะ
อ่า นักปราชญ์
ค่ะนักปราชญ์
พี่เห่อน้องไหมคะ
โหไม่เหลือค่ะอันดามันนี่ก็อย่างที่บอกค่ะปกติเธอเรื่องเรียนคืออันดับหนึ่งในชีวิตค่ะแต่ก็มาเฝ้าคุณแม่ตั้งแต่ก่อนคลอดนะคะเห็นคือหนีเรียนมาหนึ่งวิชาค่ะคุณหมอค่ะ ค่ะก็เลยเราก็เลยต้องเขียนในโซเชียลว่าเรียนอาจารย์ที่เคารพค่ะคือ
ลาให้ลูกไปเลย
ลาเรียนให้ลูกไปนิดนึงหนึ่งวิชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มานอนเฝ้าแม่ ค่ะ
แต่ท้องเนี่ยพี่บุ๋มเขาก็แข็งแกร่งเหมือนเดิม เพราะบุกน้ำบุกเขาบุกโคลนมาหมด
ใช่เขาโชคดีค่ะตรงที่อาเธอร์ไม่ดื้อ แล้วก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้กับแม่ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรเลยค่ะแข็งแรงมากแล้วก็นอนของเขานิ่งๆในท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะยกเว้นมีอย่างเดียวคือเขาตัวยาวเนาะเขาก็จะดันกระเพาะอาหารแม่ เราก็เลยจะมีภาวะกรดไหลย้อน ค่ะค่อนข้างจะหนักอยู่ค่ะกับมื้ออาหารต่างๆที่เราทานเราก็จะเลยทานแบบ ทานไปก็จะมีกรดไหลย้อนของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เพียงแต่ว่าพอคลอดปุ๊บหายเป็นปลิดทิ้งเลย เกลี้ยงเลยทุกอย่างโล่ง <laughs> ค่ะกลับมาปกติเลยค่ะ
พี่บุ๋มทำงานหนักมากช่วงท้องมีผลอะไรกับเราไหมคะในแง่ของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ถ้ามีผลไม่มีเลยค่ะมีแค่โอเคคนท้องก็จะเหนื่อยง่ายกว่าคนปกติอันนี้ต้องยอมรับค่ะแต่มันก็แต่ด้วยภาวะงานที่เราเห็นเนี่ยค่ะพอลงพื้นที่เราเห็น ความลำบากของประชาชนแล้วเราหายเหนื่อยอะ เราความเหนื่อยมันตัดตรงนั้นออกอะค่ะเพราะความลำบากเขาหนักกว่าเราเยอะค่ะดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าแล้วบุ๋มก็โชคดีบุ๋มมีอาสาสมัครมาเยอะมากทีมงานมาลุยพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ช่วยกันอย่างดีทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นแล้วโชคดีตรงที่ทุกคนรู้ว่าเราท้องค่ะ พอทุกคนรู้ว่าเราท้องเขาก็จะ support เราเต็มที่โดยการที่สมมุติว่าเราต้องมอบถุงยังชีพอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเอาโต๊ะมาวางเลยให้เราแค่แตะ
อ๋อ
แล้วพี่คนอื่นเขาก็จะจับให้ ค่ะทุกคนก็จะแม่ไม่ต้องยกแม่ไม่ต้องยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะบอกก็จะมีแบบเผลอยกข้าวสารบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะร้องลั่นวัดกันนะคะว่าแม่หยุดอย่างเงี้ยค่ะก็แต่เราก็อยากจะบอกว่าคนท้องไม่ใช่คนป่วยนะคะยังยืนยันตรงนี้สองท้องให้เห็นค่ะว่าคนท้องไม่ใช่คนป่วยยังสามารถทำหลายๆอย่างได้ตามปกติเพียงแต่ว่าก็แค่ระมัดระวังเพิ่มเติมแค่นั้นเองค่ะ
ตอนนั้นคุณหมอได้มีห้ามหรือมีเบรกพี่บุ๋มบ้างไหมคะช่วงลงน้ำช่วงช่วยน้ำท่วม
ก็ ทราบจากแพทย์ที่ดูแล พี่บุ๋มก็บอกว่า พยายามเตือนฮะ ให้ระวัง
ค่ะค่ะก็มีพูดกันค่ะก็คุณหมอก็เตือนว่า ก็ให้ใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ก็ระมัดระวังหน่อยแล้วก็ถามว่าปกติของหมอหรือของบุ๋ม
ถ้าของบุ๋มก็คือ
ถ้า ปกติของบุ๋มก็คือไม่หยุด
ค่าของบุ๋มก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นตอนท้องอเล็กซ์นะคะค่ะก็น้ำอย่างนี้เลยค่ะค่ะแต่ก็คุณหมอของผมสิของผม
ค่ะ
<laughs> คราวนี้ก็เลยต้องมาตกลงกันใหม่ค่ะว่าก็ไม่ได้ลุยน้ำนะถ้าเกิดลุยก็คือไม่เกินเข่าหรือประมาณเข่ามากสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ save ตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเราก็รู้แล้วแหละว่ากลับมาถ้าไปลุยขนาดนั้นคุณหมอก็จะดุหนักมากค่ะ
แม่ถ้าไม่ติดที่ว่าตอนเนี้ยเรามีลูกตอนอายุเยอะแล้วมีสองคนแล้วนะ ถ้าไม่ติดเรื่องจำนวนอะแม่ว่าหลังจากนี้ แม่ยังไปต่อได้ไหม
นี่ยังคุยกันเลยว่าถ้าเราเจอกันตั้งแต่วัยรุ่นเนี่ยเราจะมีลูกกี่คนนะพ่อ
ก็ประมาณตั้งเป้าไว้ก็อยู่ที่8นะครับ
โอ้โห
สามีแปด
ตอนนี้สองขาดอีกหก
ถ้าเจอกันเร็วกว่านี้
เลย
ใช่ใช่ เป็นคนที่รักมีการมีลูกมากค่ะ
โอ้โห
ค่ะก็ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นลูกสาวก็สี่ใช่ไหมคะมาผู้ชายอีกสองคือนี่วันนี้ก็ยืนเต็มห้องพยาโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ค่ะ หกโอ้หก
หกคนแล้วนะ
พี่กด
แล้วสี่คนเนี่ยนอนเฝ้าแม่นะ
โอ้โห
อบอุ่นมากนะคะในโรงพยาบาลเนี่ยค่ะก็
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สองคนก็ออกมาเงี้ยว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 อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะหกคนยืนดิฉันเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะถ้าแบบทาง
ถ้ารวมทุกคน
รวมลูกทุกคนตอนนี้คือทั้ง
ลูกบุญธรรมด้วยอ่ะพี่บุ๋ม
ถ้าลูกบุญธรรมอีก10ค่ะ
โอ้โห
เป็น
16คนค่ะลูกบุ๋มตอนนี้มี16คนก็คือตอนแรกอะ9ลูกบุญธรรมแล้วล่าสุดไปได้ที่แม่สายมาอีกหนึ่ง
ไอคิวทุกวัน
โอ้โห
เรียกคำว่าได้
ได้มาจากที่แม่สายค่ะสงสารน้องอ่ะ
ไปได้ ค่ะ
ถ้าแค่ลูกแม่บุ๋มกับพี่กรณ์ก็คือ7
ก็อดไม่ได้อยู่ดี
6เอ้ย6
6
สองคน
ก็คือพี่ก๊อตมาก่อน3ดิฉันมาก่อน1อันดามันใช่ไหมคะเจอกันเป็น
สองคน
เป็นสี่
4
4 สี่สาวแล้วก็ได้ผู้ชายอีก2
ไม่ 2
สอง
ค่ะ
เป็นหก
เป็น6
ไม่งงใช่ไหมคะ
ไม่งงว่ะ
เดี๋ยวนักข่าวอาจจะต้องทำชาร์ตสักนิดนึง นะคะ
พี่ก๊อตชอบ
ลูกตรงนั้น
พี่ก๊อตชอบครอบครัวใหญ่ๆใช่ไหมคะแบบอยากมีลูกหลายคนแบบ8 คนอย่างเงี้ยคือต้องใหญ่ครอบครัวต้อง
เราก็เหมือนคนโบราณนะครับคือแบบคือยุคก่อนหน้านี้ก็คือแบบชอบแบบ
ค่ะ
โบราณ
มีเป็นครอบครัวใหญ่ใช่แล้วก็แบบมันดูอบอุ่น
ดูเป็น 10
ก็คงถ้าเกิดทางภาครัฐต้องการพรีเซนเตอร์ครอบครัวลูกดกนะคะ ก็ติดต่อครอบครัวเราได้เพราะครอบครัวเราชัดเจนมากค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ชอบมีลูก
ยืนกันเป็นแผงเลยค่ะ ค่ะ
หลายคนก็แซวว่าพี่ก๊อตร่างกายแข็งแรงพี่บุ๋มค่ะถึงแม้ว่าคุณแม่จะแบบอายุเยอะแล้ว
ฟิตฟิตฟิต
เขาแซวว่า
แต่ก็ยังได้อีกอ่ะ
ฟิตฟิตทั้งคู่
ยังได้อีกอ่ะ
น้ำยาดีน้ำยาดี
น้ำยาดี
แกอย่าพูดชี้นำ
น้ำยาดีอ่ะน้ำยาดี
แกอย่าพูดชี้นำ
อันนี้ออกสื่อได้ไหม
เพราะวันก่อนเนี่ยเพื่อนเขามาเยี่ยมอ่ะตั้งชื่อลูกคนต่อไปแล้วชื่ออะไร
โอ้โห
อะไรนะชื่ออะไรอี
อีธาน
อีธาน
ธานอีธาน next <laughs> next
next อีธาน เราก็แบบเราก็ยืนตัวชาเลยนะแบบ คนนี้ยังเจ็บแผลอยู่เลย
เออ
มีอีธานมาแล้วเหรอ
ไม่แล้วส่วนตัวแม่ว่าแม่ไปได้อีกต่อไหม
โอ้
โห
ถ้าถามคุณหมอ
คือใจเราคุณหมอ
อ่ะคุณ
อย่าพูดถึง
คุณหมอว่าไงคะถ้าสมมติใน
หมอว่าไงครับ สภาพร่างกายของคุณแม่
สภาพร่างกายแม่บุ๋มนี่สามารถอีกไหมคะ
สามารถมีได้อีกไหม
คือโดยธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
คนที่อายุเยอะขึ้น
ค่ะ
หรือว่าเคยผ่าคลอด
อืม
ค่ะ
หลายท้องแล้วเนี่ย 2-3 ปัจจัยเนี่ย ก็มีความเสี่ยงเพิ่ม
อ่า
ใช่
ครับ
ซึ่งก็น่าจะ
อืม
ซึ่งก็น่าจะ
ไม่
ไม่ควร
ไม่ควร
ควร
ใช้คำว่าไม่ควร
โอเค
ค่ะ
แต่
แต่ว่าพี่ก๊อต
แต่หมอทำได้ <laughs> คุณหมอที่ดูแลประจำตัวกำลังใส่หัว
คุณหมอใส่หัวแล้ว
อันนี้แผนเลี้ยงน้องๆไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คือ
พอครอบครัวเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไร
ก็คือต้องเข้าใจว่าพี่ๆโตหมดแล้วค่ะก็คือ10กว่าแต่คือบุ๋มอ่ะก็เราก็ต้องศึกษาเนาะเพราะว่าลูกคนละเจนกัน ค่ะแล้วเราก็ยังต้องให้ความสำคัญกับทุกๆคนค่ะไม่ว่าพอเรามีลูกเล็กแล้วเราจะทิ้งลูกโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นถ้าเกิดไปสังเกตดูสัปดาห์ช่วงหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่บุ๋มหยุดลงพื้นที่แม่สายอะค่ะบุ๋มจะพาลูกๆโตไปเที่ยวหมดเลย ค่ะรวมตัวกันพาไปเที่ยวค่ะให้เขารู้สึกว่าเขายังสำคัญกับเราเรายังอยากเป็น family กันแบบเฮฮาอยู่อะไรเงี้ยไปเขาใหญ่ไประยองไปอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ยังให้การตัดสินใจให้เขาเป็นคนออกความเห็นค่ะว่าน้องยังไงใส่เสื้อผ้ายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เราไม่ได้ทิ้งคนโตค่ะแล้วก็ส่วนอเล็กซ์เนี่ยวางแผนไว้ว่าบุ๋มกับพี่ก๊อตก็จะเลี้ยงเป็นหลักเหมือนเดิมให้เขาไม่รู้สึกขาดว่ามีน้องใหม่เข้ามาในบ้านค่ะแล้วกลายเป็นว่าเราจะต้องวิ่งเข้าไปดูแลน้องคนเล็กน้องอาเธอร์แล้วจนอเล็กซ์กลายเป็นแบบโดนทิ้งไว้หรือเขาไม่ได้สำคัญเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เราก็จะพ่อกับแม่ก็จะดูเป็นหลักแล้วจะมีพี่เลี้ยงค่ะมืออาชีพก็จะมาดูน้องอาเธอร์ให้ ประกบ กับน้องอีกทีหนึ่งจนกระทั่งให้ค่อยค่อยๆปรับตัวกันไปอะค่ะใช้การ ปรึกษาคุณหมอเยอะพอสมควรค่ะเพราะว่าลูกหลายเจนเหลือเกินค่ะ
น้ำนมอะไรเงี้ยแม่บุ๋มมันปกติมัน
อ๋อ มาก็บังเอิญคือพอคลอดก่อนกำหนดคือณวันนี้ถามว่าอย่างอาเธอร์เนี่ยกำหนดไว้39สัปดาห์ค่ะที่จะคลอดผ่าคลอดค่ะจริงๆแล้วเราอยากให้แบบใกล้เคียง คลอดธรรมชาติที่สุดค่ะก็คือวางไว้1 ธันวาเนาะก็จะเป็น39สัปดาห์แต่ทีนี้บังเอิญได้คลอดตอน37ซึ่งน้องก็ปกติดีเพราะ37ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่เพียงแต่ว่าด้วยน้ำนมอะค่ะก็จะต้องมีการกระตุ้นแรกๆมาคือแบบ มิลนึงก็ดีใจแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ถือว่ามาเร็วตอนนี้ก็คือได้พอดีกับที่น้องกินพอดีเลยค่ะ ค่ะ ก็เป็นแม่วัวเหมือนเดิม
คือแม่พันธุ์ชั้นดี
ใช่แม่พันธุ์ชั้นดีค่ะ
แต่พี่ก๊อตก็จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหลักเลย
เป็นหลักในการเลี้ยง
ในการดูในการเลี้ยงน้อง
เด็ก
เหมือนเดิมครับก็คุณภาพครับแน่น
เลี้ยงเด็ก
ๆเออ
<laughs> ครับแก้วเหมือนเดิมต้องดูตลอดครับก็
อย่างบ้านอื่น ผู้ชายอาจจะทำงานค่ะ
ๆอ่า
แต่บ้านนี้
บ้านนี้
ทำด้วยครับส่วนใหญ่คือธุรกิจผมคือทำออนไลน์
ผู้หญิงทำงาน
ค่ะ
นะขายที่ขายอะไรก็อยู่ในมือถืออยู่แล้วแล้วก็ control ลูกน้องรังวัดต่างๆก็ใช้ที่ดินเขาออกไปเราก็มีหน้าที่แค่ manage ในโทรศัพท์
คุณภรร
ฉะนั้นก็จะมีเวลาเต็มร้อยให้
แต่คุยโทรศัพท์ทั้งวันจริงๆค่ะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งคุณภรรยาเขา ทำงานแบบว่าโหมงานหนักมากแบบ
พักตอนไหนก่อน
พักตอนไหนก่อนเลี้ยงลูกอีกให้นมอีก
อ่ะ อ่
ดูแลกันยังไง
ของหนูเหรอก็
า ก็กลับบ้านก็ค่ำๆหน่อยแล้วเช้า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 ๆก็ถ้ามีแต่งหน้าก็จะ
ต่างคนต่าง
ก็ไป
ออกเร็ว
โอ้
อันนี้คือความในใจ
อ่า บ้าง <laughs> ก็จะเจอกันน้อยลง
<laughs>
โอ
แต่
ค่ะ
้
ก็ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าชดเชยด้วยลูกครับเพราะว่ามันคือ
ค่ะ เรามีหน้าที่ที่ต้องทำอ่ะเออเราไม่ได้อยู่กันเหงาๆคนเดียว
นะเราเป็นครอบครัวใหญ่อ่ะ
ค่ะ
คือพอหมดภารกิจจากตรงนี้เราก็ต้องไปดูลูกๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไหนจะงานอีก
อืม ค่ะ
วันหนึ่งก็หมดเวลาแล้วครับ
เลยกลายเป็นที่มาแบบหลายคนอิจฉาพี่บุ๋มค่ะมีสามีเลี้ยง
อืม
ดูแลดีม
ลูกดูแลดีทุกอ
ดูแล
าก
ย่างปกติผู้ชายเขาก็จะแบบว่านิดนึงไม่
ใช่ปกติผู้ชายจะไม่ค่อยแบบดูลูกแต่ว่าบ้านเราคือ
อ่ามา
ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันค่ะว่าเขาจะเลี้ยงลูกได้ดีขนาดนี้
ค่ะ
ค่ะอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าเขาแบบดูแลลูกได้ดีมากมากมากจริงๆแล้วก็ เรื่องใส่ใจเรื่องของเรื่องเราแล้ว support เราด้วยเนาะในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คอยหาคนประสานงานให้ในการแบบบุ๋มจะลงพื้นที่เขาก็ติดต่อเจ้าหน้าที่แบบคือที่พี่เขาพี่ๆที่เขายิงปืนด้วยหรือรู้จักในจังหวัดแม่สายในเชียงรายหรือในเชียงใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นคนประสานให้บุ๋มเงี้ยค่ะคือทำหลายอย่างทั้ง support เราด้วยทั้งอะไรด้วยจนเรารู้สึกว่า เราโชคดี ต้องใช้คำนี้ขอบคุณมาก
อ่า
ขอเคล็ดลับเติมความ
ๆขอโทษคุณหมอค่ะ
ขอ
<laughs>
ขอ
ลงตัว
ขอเคล็ดลับเติมความหวานระหว่างทางหน่อยค่ะแม่บอกลูกเราก็เยอะ
เออ
ใช่
งานเราก็แน่นอย่างเงี้ย
ลูกก็ต้องดู
สวีท
สวีทกันยังไง
สวีทก็สวีท
สวีทยังไงเหรอ
เออ
ไม่ค่อยนะ
ลูกก็ต้องดูเมียก็ต้องดูแลความ
มัน
มันอายุเยอะแล้วอะมันสวีทอะไรเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันประมาณนี้พี่ประมาณนี้มันก็เหมือน สวีทแบบไหนอะสวีทแบบเที่ยวสวีทแบบอยู่บ้านเป็นปกติเลยครับ
สวีทแบบสองคนไม่มี moment ไหมคะเดี๋ยวนี้ไม่มี
เฮ้อ
อุ้ย
แล้ว
เฮ้อ
น้อยมาก
โอ้
ต้องกระเตงลูกไปด้วย
ใช่
ก็เต็งลูกไปด้วยครับส่วนใหญ่จะโฟกัสการอยู่กับ
เพราะ
กัน
ครอบครัว
ลูกๆมากกว่าค่ะ
ครอบครัว
ลูกๆอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ค่ะเพราะว่าลูกลูกลูกเราลูกเขาต้องแบ่งเวลาอีกอ่ะผมก็ต้องพาอันดาไปกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะนั่งถามว่าเออเรียนเป็นยังไงเพราะเขาเรียนหมอเนาะเขาก็แบบหนักของเขาอยู่แล้วเงี้ยค่ะนี่ก็ต้องมานั่งกินข้าวรวมกันอีกลูกโตๆมานั่งตามงานกันอีกทำการบ้านหรือยังลูกอะไรอย่างเงี้ยเวลาพ่อแม่หมดแล้วค่ะก็คือถ้าถามว่าสวีทไหมก็มีแค่ว่าเออจะออกจากบ้านจะเข้าบ้านจุ๊บกันตลอด แค่นั้นเองค่ะเราก็มีเติมความหวานแค่นี้แล้วก็อย่างอื่นก็มีอาจจะมีข้อความ นิดหน่อยค่ะ
แต่ที่สำคัญก็คือแบบคือก่อนหน้าเนี้ยก็คือณปัจจุบันก็ยังเป็นคือเราพยายาม หาเวลาว่างช่วงแวบๆเนี่ยพากันแบบรักษาสุขภาพตัวเองออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างเงี้ยเพราะว่า
อืม
ไม่อยากจะแบบป่วยเป็นภาระเด็ก
ใช
<laughs> ค่รับตัวเราก็คือทำให้ตัวเองแข็งแรงอยู่ตลอด
อืม
ไปไหนมาไหนผมจะพยายามจะ save ตัวเองตลอดครับเพราะว่าเราป่วยเราไม่ได้ป่วยคนเดียว อีกสี่ห้าคนที่แบบรอเราอยู่อย่างเงี้ยครับ
อืม
ใครจะไปส่งลูกไปโรงเรียนใครจะอาบน้ำเด็กใครจะอะไรเงี้ยใครจะทำกับข้าวใครจะดูแลในบ้านฉะนั้น
ส่วนตัวนี้แม่
เราป่วยไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องแบ่งเวลาอย่างเช่นเขาวิ่งไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะบุ๋มก็จะดูลูกแทน
อืม
ก็เราก็ต้องช่วยกันแบ่งเวลากันอย่างเงี้ยค่ะหรือตอนเขาลงไปกินข้าวเราก็ต้องอยู่กับอเล็กซ์เงี้ยค่ะก็สลับกัน ทำหน้าที่อย่างเงี้ยค่ะ
เหมือน working woman กับ family man
คุณไม่แม่
ลงตัวกันเป็นความลงตัว
ลงตัวกัน
เป็นความลงตัวคือเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากเลยตั้งแต่เจอกัน จนถึงวันนี้ไม่เคยทะเลาะกันเลย ไม่รู้
มันไม่มีเวลาให้ทะเลาะ
มีแต่เรื่อง
ด้วยทำงานด้วย
ลูกมันคุยกันเรื่องไม่หรอกแล้วเราก็ตกลงอะไรหลายๆอย่างอย่างเช่นแบบถ้าเกิดเป็นเรื่องเลี้ยงลูกเงี้ยค่ะอย่างเลี้ยงอเล็กซ์เนี่ย ต้อง ให้เขาเป็นหลัก
อ๋อ
ก็คือเราถ้าเป็นสไตล์เขาก็เราก็มีแบบ ทำไมไม่ใส่รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยเออตามสไตล์แม่เนาะก็คือทำไมไม่ใส่รองเท้าแต่เราก็อ่ะเข้าใจคือถ้าเป็นสไตล์เขาเราต้องปล่อยเขาให้เขาได้ใส่แบบสไตล์เขาเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่มีมายุ่งเราก็จะไปดูเรื่องเรียนของเด็กๆแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเป็นการไปดูเรื่องอื่นที่เราถนัด
ดูเรื่องโรงเรียนลูกเรื่องอะไรอย่างนี้แทน
ใช่ค่ะก็จะมีลูกลูกลูกของฝั่งพี่ก๊อตเนี่ยเราก็ดูเรื่องเรียนด้วยเป็นให้คำปรึกษาคือเป็นในสิ่งที่เราถนัดมากแทนที่จะมานั่งคุณต้องคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้กับฉันแบบไม่ไม่ไม่แบ่งหน้าที่กันชัดเจนค่ะก็เลยไม่ทะเลาะกัน
พอมีหลายคนค่ะมีปัญหาน้องๆทะเลาะกันไหมคะหรือเราต้องรับมือยังไงพอเราต้องเลี้ยงน้องๆเลย หลายๆคนไปพร้อมๆกัน
มา อาเธอร์เนี่ยแหละค่ะที่กังวลหน่อยค่ะเพราะว่าน้องยังเล็กมากเนาะว่าวันที่เข้าบ้านไปแล้วเนี่ยอเล็กจะเล่นแรงแค่ไหน เพราะอเล็กแรงแรงแรงเขาเยอะค่ะอย่างที่ทุกคนเห็นว่าเขาแบบพลังงานสุดๆเงี้ยค่ะก็เลยยังเป็นห่วงแค่นี้เองค่ะว่า
แรงเยอะมาก
จะดูยังไงจะทำยังไงก็มีปรึกษาดาราคู่อื่นที่มีลูก ลูกสองคนติดติดกันหรือว่าชายชายติดกันอย่างของแมนการินใช่ไหมคะกับน้องเกลอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เป็นลูกที่แบบเขาบอกช่วงแรกก็แยกกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งค่อยๆปรับตัวกันแล้วก็จากนั้นให้น้องค่อยๆทำความรู้จักอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ค่อยให้มาเล่นกันได้ถามชมพู่ก่อนบ่ายเงี้ยค่ะเพราะชมพู่ก็ลูกชายสองคนเหมือนกันใกล้ๆกันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าต่อให้ซื้อของสองชิ้นมันก็จะแย่งอยู่ชิ้นเดียวนั่นน่ะ ก็โอเคใช่เราก็เลยแบบโอเคเราก็ศึกษาข้อมูลตรงนี้ไว้ค่ะ
ไม่รู้ทำไม
ครับ
อืม
จริงๆก็
แล้ว หลังจากนี้กลับไปตอนนี้ทำงานได้แล้วใช่ไหมคะทำงานได้เลยกลับมาทำงาน
ก็ทำได้เลย
ใช่แต่จริงๆคือต้องบอกก่อนว่าที่อยู่โรงพยาบาลนานไม่ใช่อะไรนะคะไม่ได้แบบป่วยนานหรืออะไร เรื่องของเรื่องคืออย่างที่บอกว่ากำหนดคลอดไว้1 ธันวาบุ๋มก็เลยจัดการเคลียร์บ้านค่ะทำบ้านครั้งใหญ่ค่ะทำฝ้าทำทาสีบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตอนนี้มีกลิ่นสีแล้วก็ฝุ่นยิปซัมพวกเนี้ยเยอะมากก็เลย ยังไม่สามารถเอาน้องเข้าบ้านได้ค่ะก็เลยต้องพึ่งพาทางโรงพยาบาลช่วยดูแลกันก่อนค่ะก็เลยคุณหมอก็เลยบอกว่าเต็มที่ได้เลยเอาให้ดีๆก่อนเพราะว่าไม่งั้นเข้าไปน้องก็อันตรายค่ะก็เลยให้อยู่โรงพยาบาลนานไม่ได้ป่วยหรือมีภาวะ
ไม่ได้ป่วยไม่ได้มีปัญหา
ปัญหาเรื่องคลอดอะไรเลยค่ะเพียงแต่ว่าบ้านดิฉันนะคะม
ไม่เสร็จ
ันไม่เสร็จแล้วก็อย่างที่บอกว่ากำหนดคลอด1 ธันวาแล้วเราก็กะทุกอย่างแบบตาม plan แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่บังเอิญคือ น้องมาออกตอนนี้พอดีไงค่ะก็เลยต้องอยู่โรงพยาบาลนานหน่อยค่ะ
แล้วแผนที่แม่จะออกโรงพยาบาลเลยต้องอยู่อีกนานไหมคะ
วันไหน
ก็อาจจะพรุ่งนี้จริงๆเพราะติดพวกหนูเนี่ยแหละลูกค่ะค่ะเพราะพวกหนูนัดวันนี้อะค่ะแม่ก็เลยค่ะก็เลยกะออกจากโรงพยาบาลพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเดี๋ยวดูขอเช็คกลิ่นที่บ้านก่อน ค่ะขอให้บ้านสะอาดปลอดภัยก่อนเพราะคุณหมอ concern เรื่องนี้มากกว่าว่าความปลอดภัยของน้องสำคัญที่สุดค่ะ
จริงๆ
ค่ะ
จริงๆคู่แม่ก็เป็นแรงบันดาลใจของคนที่อยากมีลูกแล้วอายุเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะจริงอยากฝากบอกอะไรกับ
ใช่ ใช่ อยากจะฝากบอก
กลุ่มแม่ๆที่อายุเยอะอย่างเงี้ย
อยากจะฝากบอกสาวๆเลยค่ะตั้งแต่สาวๆคือถ้าอยากจะมีลูกเนาะ
ค่ะ อืม
ให้ปฏิทำตัวเหมือน คือบุ๋มอะไปได้ไอเดียจากเวลาลงพื้นที่แล้วเราไปเจอแม่ๆที่จนๆแต่ทำไมลูกเยอะจัง เคยเจอไหม ลูก6 คนอะ
อืม
แล้วให้โรยข้าวโรยเอาเกลือโรยข้าวกินอย่างเงี้ยแล้วเราแบบทำไมเขามีลูกกันง่าย
อืม
เพราะเขาทำตัวคือตามปกติเจอแดด
อืม
ออกแดดตามปกติแสงแดดมีผลกับฮอร์โมนเยอะมากนะคะแต่ผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยโดนแดดกันค่ะ
อืม
ออกจากบ้านปุ๊บขึ้นรถขึ้นรถไปออฟฟิศออฟฟิศเสร็จ ฟ้ามืดแล้วกลับขึ้นรถอีกอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากจะบอกว่าบางทีโดนแดดบ้างก็ได้อาจจะเป็นเพราะว่าบุ๋มลงพื้นที่มั้งบุ๋มก็เลยโดนแดดเต็มๆ
อืม
ใช้ชีวิตกลางแดดอยู่อย่างเงี้ยค่ะเหมือนแล้วก็ไม่ต้องทำตัวอ่อนแอ ค่ะทำตัวตามปกติใช้ชีวิตเหมือนสาวต่างจังหวัดคนหนึ่งที่ต้องหาเช้ากินค่ำกินง่ายๆอยู่ง่ายๆอาจจะทำให้คุณแข็งแรงขึ้นมาแล้วมีลูกง่ายขึ้นอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกอย่างที่สองก็คือว่า การเตรียมตัวสำคัญค่ะให้ปรึกษาคุณหมอตั้งแต่เนิ่นๆค่ะอย่างบุ๋มจะดูแลเรื่องฮอร์โมนตัวเองโดยตลอดค่ะว่าได้ไม่ได้พร้อมไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีตรวจสุขภาพกันทั้งคู่อย่างเงี้ยค่ะยังไงก็ถ้าใครอยากจะมีลูกก็ปรึกษาหมอดูบุ๋มว่าจะนั่นคือวิธีการที่ดีที่สุดค่ะถ้าเกิดขอพระขอยากค่ะขอหมอง่ายกว่าค่ะ
ขอบคุณหมอดีกว่า
ค่ะเหมือนอาเธอร์ค่ะของอาเธอร์ก็เป็นคุณหมอค่ะ เป็นวิธีการวิทยาศาสตร์ค่ะเพราะว่าของอาเธอร์นี่เราอยากได้ผู้ชายที่มาเล่นเป็นเพื่อนกับอเล็กซ์ค่ะค่ะ
คุณหมอคะทางแพทย์ที่วิธีที่พี่บุ๋มแนะนำโดนแดดออกทำชีวิตใช้ชีวิตปกติ
ทำชีวิตปกติ
อะไรแบบเนี้ย
คือ
ในการทำให้ช่วยมีลูกง่าย
ก็เป็นบางส่วนนะครับเป็นปัจจัยหนึ่งความจริงแล้ว
อืม
คนยุคใหม่เนี่ยมักจะแต่งงานช้า
อ่า
อืม
แล้วก็มีลูกช้าด้วยกว่าจะตัดสินใจมีครอบครัวมีลูกเนี่ย
ค่ะ
หลายคนก็เลย30กว่าไปแล้ว เพราะนั้นโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยพอเลย35ขึ้นไปเนี่ย มันจะมียาก นะครับอีกส่วนหนึ่งส่วนที่ว่าต่างจังหวัดที่เขา มีบุตรกันง่ายอะไรทำนองเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งผมคิดว่าความเครียดเขาน้อยกว่าคนในเมือง
อืม
นะครับความเครียดแล้วเรื่อง
สังคม
อาชีพเรื่องการทำงานเนี่ยครับ การแข่งขันไม่ดูเดือดเท่าในเมือง
แสดงว่าบุ๋มไม่เครียดเลยชีวิตลูกเยอะมาก
จริงเหรอแม่
ใช่แม่เจอเรื่องหนักเยอะมาก
แม่ไม่เครียดจริงเหรอ
ของแม่อาจจะเป็นเคสกรณีพิเศษของไป
อ่า
อย่างที่บอกตระกูลดิฉันแบบ51ยังมีลูกกันอยู่เลยต้อง